อ้าวกระเป๋า ยังไง อืม
เช็คให้ดี ดูให้ดี โอเคป่ะ
อ้าวกระเป๋า ยังไง อืม
เช็คให้ดี ดูให้ดี โอเคป่ะ
เออ นี่คุณช่วยแฟกซ์สัญญาไปให้ลูกค้าที ระวังหน่อยนะ นี่ต้นฉบับ
อืม
เช็คให้ดี ดูให้ดี โอเคป่ะ
เออ นี่คุณช่วยแฟกซ์สัญญาไปให้ลูกค้าที ระวังหน่อยนะ นี่ต้นฉบับ
อืม
เช็คให้ดี ดูให้ดี โอเคป่ะ
<laughs> เพิ่งมาทำงานวันแรกเหรอครับ น้องไม่ต้องกลัวพี่จีบนะ หน้าอย่างน้องเนี่ยไม่อยู่ในสายตาพี่เลย แต่อยู่ในหัวใจพี่ตลอด <laughs> แขนครับ
เป็นอะไรเหรอคะ
แขนเป็นฟอขอเป็นแฟนครับ <laughs> กลับไปบ้านวันนี้น้องอย่าลืมส่องกระจกนะ
ค่ะ
แล้วบอกคนในกระจกว่ารักนะเด็กโง่ <laughs> มีแฟนหรือยังฮะ
มีแล้ว
<laughs> มีแฟนแล้วด้วย อยากรู้จังว่าผู้ชายคนไหนเป็นคนที่โชคดี
ผมเองแหละ
เช็คให้ดี ดูให้ดี โอเคป่ะ
<laughs> เพิ่งมาทำงานวันแรกเหรอครับ น้องไม่ต้องกลัวพี่จีบนะ หน้าอย่างน้องเนี่ยไม่อยู่ในสายตาพี่เลย แต่อยู่ในหัวใจพี่ตลอด <laughs> แขนครับ
เป็นอะไรเหรอคะ
แขนเป็นฟอขอเป็นแฟนครับ <laughs> กลับไปบ้านวันนี้น้องอย่าลืมส่องกระจกนะ
ค่ะ
แล้วบอกคนในกระจกว่ารักนะเด็กโง่ <laughs> มีแฟนหรือยังฮะ
มีแล้ว
<laughs> มีแฟนแล้วด้วย อยากรู้จังว่าผู้ชายคนไหนเป็นคนที่โชคดี
ผมเองแหละ
เช็คให้ดี ดูให้ดี โอเคป่ะ